สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมนะฮะรายการไก่แคสเกมครับวันนี้มาเล่นเกมที่มีชื่อว่า LOL Wild Rift นะครับอยู่กับแชมเปี้ยนTEEMOนะฮะ แล้วก็มารีวิว skin Omega Squad ของลีเอโอเมก้าของTEEMOด้วยนะฮะ ประมาณนี้นะครับ skin ก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้ฮะ คือเปลี่ยนทุกอย่างนะครับ กระทั่งท่าตายนะฮะ เราไปดูดีกว่า ลืมบอกไป เซต item ของTEEMOนะฮะผมจัดเป็นเซตนี้เนาะแบบนี้นะฮะ rune ก็ตามนี้ rune ตามนี้เลยนะครับ เซต item ตามบนนี้นะ โอเคตำแหน่งที่ผมเล่นคือ top เนาะ ลูกฝนโอเค มารีวิว skin ให้ดูนะครับ ขออภัยที่ไม่อัดคลิปนานนะครับก็เริ่มมาทยอยคลิปเรื่อยๆเนาะ เท่าที่จะทำได้เนาะนี่ก็ซีซั่น1แล้วนะ ผมยังอยู่แพ็คอยู่เลยภายในขึ้นไม่ค่อยได้นะครับ พยายามจัดคลิปให้ดูเรื่อยๆนะจะมารีวิว skin เรื่อยๆนะครับถ้าที่รีวิวได้เนาะ อันนี้ผมชอบTEEMOผมก็เลยจัดเลยนะครับ เป็น skin ที่สวยมากครับเปลี่ยนแทบทุกอย่างนะครับ กำลังมาเนาะ มา ก็จะแบบนี้เลยนะครับมาอยากอัดเงินก่อนเลย อัดเลเวลตามนะฮะ อันนี้เราจะลองกับบอทนะครับไม่ได้ลองจริงๆเนาะ โอเคเซตตามนี้นะครับ rune ตามนี้เนาะ โอเคนะ เดี๋ยวไปกลางแม่น้ำกันก่อนเลย นะครับ เราจะให้ดูว่าTEEMO skin ใหม่เป็นยังไงนะฮะโอเคถึงตรงนี้ละ <coughs> เสก dummy ก่อนเลย dummy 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 โอเคหนึ่งตัวนะฮะ นี่การยิงปกตินะฮะการโจมตีปกติ นี่นะครับ โอเคนะครับ skill ที่หนึ่งนะครับ ปกติถ้าTEEMOปกติเนี่ยมันจะเป่าลูกดอกแต่เป็นพิษไปเนาะ สีม่วงแต่ skin นี้ครับมันจะเคลี้ยงมีดไปนะฮะ ดูนะฮะปึ๊บ เห็นไหมสังเกตนะฮะมันจะเคลี้ยงมีดไปทำไมนะฮะ มันจะเคลี้ยงมีดไปนะฮะดู ฮึบนะฮะมันจะเคลี้ยงมีดไปซึ่งมันจะสวยกว่านะฮะ มันจะดีกว่า มันทำให้เราดูเหมือนเป็นมือสังหารนะฮะ skill 2ครับกลิ้งนะฮะมันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนนอกจากแต่ เรากลิ้งแล้ววิ่งเนี่ย มันสวยกว่ามันเป็นสีเขียว skill พรางตัวนะฮะเดี๋ยวผมบอกโอเค skill พรางตัวก็คือ นี่ครับ สังเกตนะฮะ skill พรางตัวมันจะดึงแว่นที่แบบเป็นแว่นตอนฉากเปิดตัวลงมานะฮะเดี๋ยวก็ถือมีดด้วยถ้ายืนเฉยๆเห็นไหมสังเกตมันจะถือมีดกับปืนนะฮะ แล้วถ้าเราออกสมุดพรางตัวก็คือ ตรงปลายปืนจะมีแสงออกมาคือมันเหมือนแสงนาวิถีของทหารของปืนนะฮะตอนฉากเปิดตัวนี่เอง เป็น skin ที่เปลี่ยนแทบทุกอย่างครับแม้กระทั่งท่า warp หรือท่าตายนะฮะ โอเค skill ต่อไปผมจะ โอเคมาไอ้ปูนี่เกะกะจริงๆตายไป ระเบิดนะครับระเบิดของTEEMOเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วสวยด้วยครับมันคือนิวเคลียร์ครับ เปลี่ยนจากเห็ดน้อยๆเป็นนิวเคลียร์นะฮะซึ่ง มันค่อนข้างที่จะดีนะฮะนี่คือการวางเนาะนี่ แล้วเราให้มันระเบิดล่ะก็แบบนี้ไงฮะ เวลาระเบิดมันจะมีเสียงดังแบบเหมือนเสียงระเบิดเลยนะฮะแบบ ระเบิดในวิธีของทหารเลย ซึ่งมันสวยครับ skin ก็คร่าวๆประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวมาดูท่า warp กัน หันมาโอเค ถ้าเราฟังดีๆเนี่ยมันจะมีเสียงเฮลิคอปเตอร์แล้วก็ทิ้งสลิงลงมาให้TEEMOนะครับ ใช่ครับมาทิ้งสลิงลงมาให้TEEMOเนาะ โอเค เรามาดูเทคนิคที่ผมเล่นTEEMOกันดีกว่านะฮะ เทคนิคที่ผมเล่นTEEMOก็คือผมจะฟาร์มช่วงต้นเกมให้ประมาณเวล3เนี่ย แล้วเราก็จะสามารถ kill ในเลนได้อย่างง่ายง่ายครับก็คือ up 1นำนะฮะแล้วก็3ตาม ก็คือใช้ skill 3เนี่ยล่องหนใช่ไหมฮะ ถ้ายืนเฉยๆนะเกจจะไม่ลดครับแล้วก็วิ่งไปแล้วก็ตี1ทีนะครับแล้วเราจะตีเร็วขึ้นแล้วก็ใส่ท่า1ตามนะฮะมันจะติดพิษและแรงมาก ถ้ากลัวศัตรูไม่ตายกด ignite เลยครับ ก็คือ skill 3เดินเข้าไปใกล้ตีธรรมดา1ที skill 1แล้วก็ ignite ครับแล้วก็ไต่ไล่ตีไปเรื่อยครับอย่างนี้ฮะดูนะฮะผมจะใช้ skill นะ ตีธรรมดาเคลี้ยงนะครับแล้วก็ ignite แล้วก็กลิ้งตามก็ได้หรือที่กลิ้งไว้หนีก็ได้ ส่วนระเบิดของTEEMOเนี่ย จริงๆมันใช้ได้หลายสถานการณ์อย่างเช่น สมมติบารอนเนี่ยมันจะเกิดครับคุณก็โซนเห็ดไว้นะฮะโซนนิวเคลียร์คุณไว้นะฮะ มันต้องมีใครสักคนที่เดินมาโง่เหยียบแหละครับไม่ต้องห่วง และระเบิดเนี่ยมาล่องหนครับถ้าไม่ใช้สแกนวอร์ดก็มองไม่เห็นนะครับ เป็นอะไรที่ เป็นตัวที่โซนได้ดีครับแต่ว่า มันก็มีข้อเสียตรงที่ตัวมันเนี่ย ท่าหนีของมันเนี่ยแทบไม่มีเลยครับก็คืออย่าคิดว่า skill กลิ้งเป็นท่าหนีนะครับซึ่ง มันกลิ้งแค่นี้ไงฮะ แล้วประเด็นคือมันกลิ้งติดได้ด้วยเนาะ ระวังนะครับ skill 3เนี่ย คือถ้าศัตรูมันอยู่ในวงเราเนี่ยมันก็มองเห็นเรานะฮะเนี่ยเห็นไหมมันมองเห็นเรานะฮะถ้าศัตรูโจมตีใกล้เข้ามาประชิดยังไงก็มองเห็นครับนี่คือข้อเสีย ถ้าจะหนีจริงๆเนี่ย อีกในครับไม่ใช่แฟตครับ แฟตคือดีที่สุด เป็นตัวที่บางด้วยแล้วก็ข้อเสียเยอะแต่ว่าแลกมากับ damage แล้วก็การคุมโซนที่ดีนะฮะ ถ้าเล่นเป็นดีๆจริงๆเนี่ยคือแทบจะไม่มีข้อเสียเลย นะครับ เพราะว่าเรายังมี สัญญาอยู่นะครับเนี่ยครับมันเรากดได้นะฮะเนี่ย แต่อย่าลืมครับว่าสัญญามันอยู่เฉยนะฮะถ้าโดนล้อมก็ตายครับ เทคนิคการเล่นTEEMOง่ายๆก็คือต้นเกมครับ คิวให้ได้ นะครับหาเงินให้เยอะที่สุดเพราะTEEMOเป็นตัว ที่ต้องใช้ของครับไม่งั้นจะยิงไม่แรงอะไรเลยนะฮะTEEMOจะยิงพวกแท้งนี้ไม่ค่อยเข้าเลยนะ จะเน้นแค่ให้ศัตรูโดนระเบิดหรือว่า เก็บตกจากเพื่อนซะมากกว่า ใครที่เดินหลงๆมาในTEEMOเก็บได้นะครับเก็บสบายเลยด้วยนะเพราะว่า ท่าหนึ่งของTEEMOก็คือ ผู้โจมตีกายภาพเนี่ยถ้าโดนท่าหนึ่งไปจะไม่ผู้โจมตีธรรมดาอย่างเช่นกดตีอย่างพวกมาตาเยียมันจะตีอะไรTEEMOไม่ได้เลยอย่างเงี้ยครับ และแถมท่าหนึ่งเนี่ยมันแรงครับและพิษTEEMOก็แรงด้วย บางทีศัตรูเนี่ยติดพิษตายก่อนที่TEEMOจะตีนะครับมีนะฮะ ของที่TEEMOต้องออกที่จำเป็นก็คือหน้ากากนะครับหน้ากากเล่มนี้เลยนะฮะ พอผมออกหน้ากากได้เนี่ยการตีธรรมดาของเราเนี่ยมันจะติดสถานะไฟด้วยเนาะ แล้วก็มันจะแรงครับระเบิดเราเนี่ยมันจะแรงและทำให้ศัตรูในสโลว์ด้วย นี่ฮะโดนระเบิดเอาไม่โดน ตีที่ตายไหมนะ คือระเบิดเนี่ย มาติดที่ตายเฉย เห็นไหมเราบางทีเราก็ไม่รู้ตัวว่ามันตายเพราะอะไร อาจจะตายเพราะอีกไนที่เรากดหรือไม่ก็ระเบิดนั่นแหละครับหรือไม่ก็พิษนะฮะ ก็มาโดนสถานะแทบทุกอย่างเลยเราก็ไม่รู้มันโดนอะไรบ้าง นะครับTEEMOเนี่ย ถ้าได้หน้ากากชิ้นแรกเร็วเนี่ยก็ จะคุมเกมเร็ว นะครับจะคุมเกมเร็วมากจะคุม เลนที่เราอยู่ได้เร็ว เว้นแต่จะโดนแก๊งตายนะฮะ แต่TEEMOเนี่ยถ้าได้ของแล้วเนี่ย โดนแก๊งยากนะในความคิดผมอ่ะคือมันสู้ได้ยากเลยนะ แต่เป็นตัวที่น่ารำคาญนะถ้ามันเกิดนะ คือมันไม่ใช่ตัวเก่งอ่ะแต่มันคือตัวป่วนอ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่านะ เป็นตัวที่ หลายๆคนเนี่ยครับเกลียดนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะน่ารำคาญ กิ้งมาแล้วฮะยิงตี หรือไม่ก็จะเคลี้ยงท่าหนึ่งก่อนก็ได้แล้วค่อยตีหนึ่งทีแล้วแต่เลยฮะ เพราะยังไงคุณก็ตีเร็วอยู่แล้วเพราะหลังจากใช้สถานะ โอเคนะ พอเราออกหน้ากากได้ชิ้นแรกเนี่ย ให้ออกรองเท้า ลด cooldown นะครับ ให้ออกรองเท้าลด cooldown แค่ชิ้นเล็กนะครับ ไม่ต้องออกสัญญานะ แล้วขึ้นมาออกอันนี้เลยคีนะครับเพราะว่าที่ผมออกคีเพราะว่าเวลามันโดนระเบิดเนี่ยมันติดคีได้ด้วยครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีตรงที่ถ้ามันนั้นติดระเบิดแล้วติดคีเนี่ย มันจะตายเร็วขึ้น นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ แล้วพอเราออกคีได้ปุ๊บเนี่ย ให้ออกขึ้นเป็นหมวกอันนี้นะฮะมันจะบวกพลังเวทคูณไปอีกนะครับ แล้วก็ตัดเลือดแต่ถ้าเกมเนี่ยเราเสียเปรียบเนี่ยเรายังไม่ต้องออกหมวกครับให้ออกตัดเลือดแทน แล้วขึ้นมาเป็นเจาะเกาะ แค่นี้ครับ TEEMO เนี่ย ผมไปดูมาเนาะอันนี้ผมเล่นเองเลย ก็คือพอผมขึ้นเจาะเกาะได้เนี่ยพอถึงท้ายเกมเนี่ย ผมยิงพวกอย่างเช่นมอไฟเข้าแบบน่าเกลียดเลยครับ คือยิงธรรมดาไม่เข้าแต่ไอ้ท่าหนึ่งเนี่ยมันแรงมากนะครับ แล้วมัน cooldown ไม่นาน ถ้าท้ายเกมเพื่อเราใจดีให้บัฟบูเราเนี่ย เราจะโซนตรงพวกบาร์เราหรือมังกรได้ง่ายนะครับ อันนี้จากที่เล่นมานะ ข้อเสียของมันมีแค่อย่างเดียวคือมันไม่มีท่าหนีครับแล้วมันตายง่าย เพราะตัวมันบาง นะครับ เห็นส่วนใหญ่เขาบอกเขาเกลียดTEEMOไม่ว่าอยู่ฝั่งเราหรือฝั่งตัวเองครับเอาจริงนะครับมันอยู่ที่คนเล่นนะครับ ช่วงนี้ผมเห็น มาเจยีบ่อยมากไม่ใช่ยาสุโอะคุงบ่อยมากเลยครับ ผมรู้สึกเหมือนว่ามันจะน่ารังเกียจมากกว่าTEEMOที่เพราะมันค่อนข้างที่จะน่ารำคาญ เพราะมันแจกนั่นแหละครับน่ารำคาญ ระเบิดของมันเนี่ยถ้าอัพเต็มเนี่ยก็เคลี้ยงไกลนะครับ แล้วระเบิดของมันนะความสามารถก็คือเดี๋ยวจะให้ดู มันชิ่งได้นะฮะ เดี๋ยวปิดอันนู้นนี่เอากู reset ทำไม บ้าเอ้ย ให้ดูติ่งเดี๋ยวก็ได้ฮะ โอเค คือมันไม่ พูดไงดี มันไม่ reset ไอ้คือมัน ไม่ reset เลยล่ะ คือมันชิ่งได้อยากให้ดูชิ่งโอเควางตรงนี้แล้วกัน หนึ่งนะฮะ สอง มันจะชิ่งเห็นไหมมันชิ่งได้ หรือเราจะวางที่พื้นก็ได้นะครับแล้วแต่เรา ถ้าเราคิดว่าเราชิ่งได้ไกลก็ไปเลยครับไปเรื่อยๆเราจะไม่ต้องเสี่ยงเดินเข้าไปวางครับ แต่วิธีง่ายๆในอันนี้ของผมนะไม่รู้ศัตรูรู้ตัวไหมคือผมเดินไปแล้วก็ วาง ตอนเราวางเราก็ลองหมดอยู่วาง เรื่อยๆผมไม่รู้ศัตรูมันจะเห็นระเบิดไหมน่าจะเห็นแล้วครับเพราะจะมีจังหวะนึงที่ระเบิดลอยไปแล้วมันก็ปักถึงพื้นแล้วมันก็จะแป๊บนึงแล้วก็ค่อยลองหนนะครับ นี่ไง ระเบิดเนี่ยมันมีจุดของมันอยู่ว่ามันจะระเบิดตอนไหน ถ้าศัตรูเดินเข้ามาใกล้อะไรแบบเนี้ย ผมเป็นคนหนึ่งนะที่ไม่ค่อยใช้แบบชิ่งระเบิดเท่าไหร่ นะครับผมส่วนใหญ่ผมจะเดินไปแล้วก็กดวางทันทีเลย เนี่ยวางแบบนี้ครับวางทันทีเลยนะฮะ นะครับแบบวางทันทีเลยแบบเร็วเดินปุ๊บวาง วาง นะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับ skin TEEMO แล้วก็การรีวิวแนะนำคร่าวๆเกี่ยวกับตัวมันนะฮะถ้า ผมมีเวลานะครับผมจะมาเล่นให้ดูนะฮะ เดี๋ยวเปิดประวัติให้ดูก็ได้แต่ประวัติอาจจะน่าเกลียดนะ มันก็เล่นได้แหละครับแต่ว่าถ้ามันเจอตัวแข็งๆเนี่ยมันจะเอาไม่ลง นะครับตัวที่รู้มันง่ายเนี่ยจะแบบมันจะเอาไม่ลงนะครับTEEMO ถ้าแนะนำถ้าจะเล่นจริงๆต้องฝึกนานนะครับจริงตอนนี้ผมก็ยังไม่โปรขนาดนั้นนะฮะ โอเค ขอบคุณที่กดขอบคุณที่ดูนะครับจนถึงจบตอนนี้นะฮะ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกลับมานานาทีทำคลิปแล้วก็ขออภัยด้วยนะฮะ ก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย